Come and get it.
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะในคอมตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการซุยsuisuigamerTV นะครับผมกับหน้าโปรแกรม After Effects CS3 นะครับวันนี้ผมจะมาสอนการทำ intro แบบหน้าคลิปของผมกันนะครับผมอ่ะซึ่งในคลิปฮอนเนี่ยก็อาจจะเห็นไปแล้วนะว่า intro แรกของผมเนี่ย intro ที่เปิดตัวมาเนี่ยก็โอเค ผมก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการทำมาแบบอื่นๆนะฮะใครจะทำตามผมก็ได้ฮะแก้ไขชื่อนะแล้วก็แบบอื่นก็จะได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันดีกว่า อันดับแรกครับไปที่ไฟล์ new new profile เอ้ย project แล้วไปที่ com อะไรวะ composition new composition เลือกขนาดว่าเราต้องการแบบไหน อย่างนี้ผมจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช ดี นะฮะ ในการแสดงเป็นเอ่อ YouTube และแสดงเป็นแบบ เอช ดี อ่ะแล้วก็ปึ๊บ อ่ะพอเราได้มามา ระยะเวลาของ intro เราเนี่ยก็คือ สามสิบ วิ อ่ะถ้าเกิดเราไม่ต้องการ สามสิบ วิเราก็ปรับมา ปรับ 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 ให้เหลือประมาณ สิบห้า วิ สิบห้า วิตรงนี้หรือเปล่า ศูนย์ ศูนย์ ปึ๊บ อ่ะ สิบห้า วิตรงนี้ อ่ะให้เหลือประมาณ สิบห้า วิ แล้วก็ย่อยตรงนี้ ปึ๊บ สิบห้า วิ โอเค ขนาด intro เราก็จะ สิบห้า วินะฮะ สิบห้า วิ จากนั้นเราก็มาเริ่มเลยดีกว่าทำตามเลยนะครับผม คลิกขวาตรงแถบตรงนี้นะครับ กด new แล้วกด so อะไรนี่แหละนะ ไม่รู้งั้น so so that second อ่าเรามา setting ก่อน ตั้งชื่อ name name ตั้งอะไรก็ได้ฮะ ไม่ต้องไปละเอียด ปรับสีเป็นสีดำ กดโอเค จากนั้นเราไปที่ Effect ไปที่ Simulation แล้วก็ไปที่เอ่อ ซี ซี Plus is World มั้งนะ จากนั้นมาที่ตรงนี้นะครับ ปรับจากตรงนี้เป็น off อ่ะ ปรับตรงนี้เป็น สี่ นะ แล้วก็กดตรงเนี้ย ตรงนี้ก็คือระยะเวลาความนานนะฮะ จากนั้นกดตรงในแป้นพิมพ์ของเราเนี่ย ตรงแผ่นดาวเนี่ย อยู่ทางขวาของปุ่ม delete นะฮะ กดไป ปึ๊บปึ๊บ ว่าต้องการให้มันแบบ ให้มันจบอยู่กี่วิ ในช่วงเวลากี่วิ ของผมในครั้งนี้ผมจะเอาเป็นจบในช่วงเวลาสามวิ กดไป สองวิดีกว่า สองวิใกล้ดี มันนาน อ่ะ สองวินะครับ ปึ๊บ โอเค พอสองวิปุ๊บ มากดที่เดิมฮะ ตรงนี้ ปึ๊บ ปรับเป็นศูนย์ ปึ๊บ โอเค จากนั้นมาที่ตรงนี้ฮะ เนาะ นี่ตรงนี้ แล้วก็มาปรับตรงนี้ให้เป็นสอง ตรงนี้สองร้อย ตรงนี้จุดศูนย์ห้านะ จุดศูนย์ห้ามันก็จะเป็นศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์นะครับ อ่า มันจะได้แบบเป็นกระจาย ไอ้ตรงนี้ โอเค ไม่ต้องปรับอะไรละ จากนั้นพลาอะไรเนี่ย ปรับสีของมัน อ่ะ ในที่นี้นะฮะ ผมจะเอาขอเป็นสีเขียวๆดีกว่า แล้วก็ตัดกับสีเขียวเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ย อ่า จากนั้นกดที่ข้างล่างตรงนี้นะฮะ กด Ctrl บวก D และเอาอันบนนะ อันบนหรืออันล่างก็ได้ แล้วแต่ แต่ผมเอาอันบน ไปจุดเมื่อกี้ฮะ แล้วเราก็มาปรับตรงนี้ ให้เป็นเจ้านี่ เจ้านี่ เจ้านี่คืออะไร ก็คือมันจะจะหมุนนะ มันจะหมุนรอบๆ ไอ้นี้จะหมุนแนวนอน ก็คือแบบปั่นเหมือนเบเบดอะ เคยดูเบเบดป่ะ มันจะปั่นแบบหมุนแนวนอนปุ๊บ ปั่น แล้วก็กระจายออก อันนี้คือแบบเป็นแบบพายุขึ้นไปนะครับ อันนี้ to fly ผมก็ไม่ลองอ่ะ ผมใช้อันนี้ ตามที่เขาได้สอนมา แล้วก็พานอะไรนี่แหละ จากลายเนี่ยนะ เปลี่ยนจากลายเป็น star star ก็คือดาวนะครับ มันก็จะเป็นแบบสเก็ตดาวมา ให้สวยงาม หรือจะเป็นฟองน้ำก็ได้ ก็ลองดูว่าจะเป็น Effect แบบไหนนะฮะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นแบบสเก็ต สเก็ตกระจกอะไรมาเนี่ย สะท้อนแสงอะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างนี่ก็จะเป็นอะไรเนี่ย มันเล็กมากเลยนะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ น่าเป็นขีดๆเหมือนกัน แต่ในที่นี้ผมเอาเป็นนี่กว่า star เป็นสเก็ตดาวนะฮะ สเก็ตดาวเนี่ยนะ ผมจะให้มันขึ้นมาที่หลัง ฟืบขึ้นมาหลังจากไอ้เจ้านี่จบลงแล้ว ประมาณว่าอย่างนี้นะ ฟืบ พอนี้กระจายมาปุ๊บ จบ ปึ๊บ ดาวมาต่อ อ่า แต่ผมว่าเนี่ย ไอ้เจ้าวีเนี่ยมันนานไป ใช่ไหม ทำให้ดาวพอแบบนะ แล้วจะถึงเวลาสิบห้าวิมันน่าจะน่าเบื่อ เออ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบข้อความแบบธรรมดาปกติน่าเบื่อ เดี๋ยวเรามาทำ Effect ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะ แล้วก็เราก็ต้องสร้างสีให้มันแตกต่าง new ปึ๊บ โอเค กดตรงแถบนี้ฮะ ปรับจาก normal เป็น app จากนั้นปรับตรงนี้ให้มาอยู่ประมาณตรงช่วงเวลาหกวิ หกวิเราก็เลื่อนมาหกวิ เดี๋ยวเราปุ๊บพอดาวใกล้หายไปปุ๊บประมาณตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันเป็นสี่วิยี่สิบสองเสี้ยววิ มั้ง ไปที่ Effect ไปเหมือนเดิมครับ Sim Position ซี ซี Position ปรับเป็น Off ปรับเหมือนเดิมเลยครับ ปรับตรงนี้เป็นสี่ แล้วก็ตรงนี้ให้มันจบตรงไหน ไอ้นี้เนี่ยผมอยากให้มันจบในเวลาหกวิ เอ้ยเจ็ดวิแล้วกันเพราะมันสิบห้าวิเนาะให้มันจบในเวลา สิบวิ สิบแปดวิแล้วกันแปดวิแปดวิ กดไป กดตรงไม่มือ อ้าวแปดวิแล้วนี่หว่า กด กด W นะเพื่อย้อนกลับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันแปดวิ จากนั้นเราก็กดตรงนี้ปรับเป็นศูนย์ปั๊บ ไปที่ตรงนี้ฮะอ่ะตรงไหนวะตรงนี้อ่ะ ปรับตรงนี้ให้กลายเป็น อันนี้นะฮะ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็นสอง สองร้อย จุดศูนย์ห้า โอเค จากนั้นปรับตรงนี้ให้เป็นสเก็ตเนาะเราต้องการเป็นสเก็ตเมื่อกี้เป็นดาวละเอาสเก็ตมาอีกเป็นนี้อีก เปลี่ยนสีให้มันหน่อยมีสีเขียวเราแบบเหลือง เหลืองเหลืองเขียวเขียวหน่อย เสร็จละ แล้วก็มาดูกันผลงาน พอไอ้เจ้านี่ เอาเจ้านี่เล่นมาปุ๊บดาวมาต่อ พอดาวมาต่อปุ๊บดาวหมดปุ๊บไอ้นี้มาต่อ ปุ๊บ ซื้อ อ่ะพอหมดตรงนี้ เราก็จะปึ๊บ แล้วเนี่ยจะสร้างให้ข้อความเนี่ยมาพร้อมกับไอ้เจ้านี่เลยดีไหมไอ้ เออมาพร้อมกับเจ้านี่เหรอ อ่ะมาหยุดตรงนี้คลิกขวา new tag ไอ้ ไอ้ที่อ่านของข้อความนั่นแหละอ่านไม่ออกจำไม่ได้ จากนั้นมาแก้ไขข้อความกันผมต้องการสร้างเป็น suisuigamer ก็ไปหาฟอนต์มากันได้นะ เกมเมอร์ทีวี เอาพิมพ์ใหญ่หมดเลยดีกว่าเท่ดิ อ่า จากนั้น เรากดตรงนี้ ปรับขนาดมัน SuiSuiGamerTV เปลี่ยนสีได้ด้วยผมจะเป็นสีออก น้ำเงินน้ำเงินกัน อ่ะน้ำเงินน้ำเงินอย่างงี้ SuiSuiGamerTV ไอ้เจ้านี้ไม่เกี่ยวนี่เราไป แล้วก็เอาเจ้าเนี้ยมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ จากนั้น time ต่อกันนะทำไม่ได้ ปึ๊บ ผมต้องการให้มันย่อเข้ามา ย่อแล้วขึ้นมาปึ๊บ แล้วมาแดนต่อ ผมจะทำยังไง ไปคลิกขวา ไอ้เจ้านี่ออกไปก่อน มันไม่เกี่ยว ก็คือทำไงวะ อันนี้ไม่ได้สอนมาซะด้วย งั้นเรามาตั้งแต่ตอนแรกเลยดีกว่าเนาะ เอามาตั้งแต่ตอนแรกปึ๊บ จากนั้นเนี่ยเราก็มาใส่ Effect นิดหน่อยให้พื้นหลังของเราเนี่ย เพิ่มแอปเข้าไป มันจะดูน่าเบื่อมากนะ จะดูแสบตามาก ดูแสบตามาก ฟืบมาต่อเนื่อง เราก็จะเพิ่ม Effect มาที่กรีลีกลากิต แล้วก็มาที่ไลไฟนะฮะ ปรับให้มาอยู่ตรงกลาง ปึ๊บ กลางยัง หน้ากลางแล้ว จากนั้นปรับตรงนี้ให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ให้มันกระว่าง นั้นเราต้องการจะปรับสีของเจ้านี่ อ๋อ ลืม กดตรงนี้นะฮะ ปรับให้มันเป็นแอปด้วยเจ้านี่ โอเค นี่ จากนั้นไปที่ Effect ไปที่ Color จากนั้นไปเลือกที่ Hue and Saturation กด เอ่อ ที่จริงเราจะปรับสีตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย สีเข้ม สีอ่อน ปรับสีนี้ก็ได้ สีเข้ม แต่เราไม่ทำอย่างนั้นนะ เราจะทำนี้เลย เนื่องจากว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นออกเป็นสีเขียวๆใช่ไหม เราสีแดงๆ สดสว่างนิดนึง ไม่ต้องสว่างมาก เข้มๆนิด โอเค ประมาณนี้ จากนั้นเนี่ย เราก็มาดูกัน ปื้มมาจะเป็นอย่างนี้ ตามด้วยเจ้านี่มา พอเจ้านี่มาปุ๊บ เจ้านี่ต่อ นะ แล้วผมอยากให้ไอ้เจ้าดาวเนี่ย มันอยู่ข้างบน เออ อยู่ข้างบนนี้ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ แล้วดาวก็จะมาน่ะ ฟืบ นี่ทำให้แบบมี Effect แบบกระจันตาอย่างเงี้ย ส่วนนี้มาข้างหลัง โอเค จากนั้นเรามา ต่อไปนะฮะ กด new camera เราจะมาแต่งรูปกันแล้วด้วย camera นะ ไม่ใช่ละ จากนั้นกดตรงนี้ด้วยฮะ แอปมา กดรูปหอย หอยค้างนะ กดค้าง แล้วลากมาที่นี้ อ่ะ เสร็จละ แล้วลากมาละ จากนั้นตรงเนี้ย มากดที่ตรง texture เอ่อ ตรงข้อความของเรา กด P กด Control นะฮะ แล้วมากดตรงนี้ ปึ๊บ ใส่คำสั่งเข้าไป Winger เอ้ย Chinger นะ L E วงเล็บ สาม ลูกแคมมา สามศูนย์ เสร็จ แล้วก็ไอ้เจ้านี้ด้วยใส่ให้ไอ้ตัวข้างหลัง ของเราด้วยนะ กด P Ultimate ค้าง กดนี้ปึ๊บ W I G G L E วงเล็บ สาม สามศูนย์ ปึ๊บ เสร็จ จากนั้นเราก็มาใส่เท่านี้ด้วย P Control พิมพ์เล็กนะ แนะนำเป็นพิมพ์เล็ก W I W I G G L E วงเล็บ สาม สามศูนย์ โอเค เสร็จละ แล้วก็มาดูกันว่าที่เราใส่ไปมันทำอะไร มันจะเป็นตึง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  มันก็จะเต้นได้นะ มันสามารถที่จะเต้นได้ด้วยนะ ไอ้เมื่อกี้ไม่ต้องไปปรับนะ ผมแค่ลองดูสิ นี่ จอเราก็จะเต้นไปด้วย ประมาณ ประมาณนี้นะ แต่ว่าผมเอาแค่สองอย่างนี้ก็พอเนาะ รู้สึกว่าไอ้นี้มันจะรกมาก เพื่อไม่ให้รกนะ เนี่ย ตืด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  เราก็เต้นจนจบสิบห้าวิ เดี๋ยวผมว่าเอาเจ้าเนี่ย พอเราเต้นปึ๊บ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  อันนี้โชว์มา ปึ๊บ ตามด้วยเจ้านี่ เจ้านี่มาช้านิดนึง ปึ๊บ โชว์เสร็จมา อย่างเงี้ย เราก็เต้นต่อไป โอเค ประมาณนี้แล้วกัน น่า ปุ๊บ จากนั้นนะครับ เรามาปรับให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยเป็น สาม ดี แล้วปรับให้ข้างหลังเนี่ยมันนูนหน่อย ให้แบบ เบลอเบลอนิดนึง เรากดเปิดตรงเบลอนะ กด play ก็จะเบลอเบลอ ทำให้ข้างหน้าของเราเนี่ยเด่น เนี่ยตัวตัวหนังสือของเราเนี่ยจะเด่นนะ ซุยซุย SuiSuiGamerTV นะ อาจจะกระตุกนิดนึงเพราะว่ามันต้องรอตรงแถบสีเขียว นะครับ SuiSuiGamerTV มันก็สักประมาณเนี้ย เกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่าเราต้องเซฟก่อนนะ รู้สึกว่าผมทำอะไร error นะ เซฟไปก่อน โอ้ย รู้สึกมันจะ error ครับ เดี๋ยวผมขอตัด ตัดแล้วกลับมาใหม่นะครับผม มา error อะไรตอนที่อัดคลิปในวันนี้ โอเคครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะหลังจากที่เรา error ไป มาเรามาต่อกันครับ อ่านี่คือเสียงเปิดเสียงปิดเสียงได้ด้วยนะ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าใส่เสียงไปยังไง อ่ะผมขอลอง เอ่อ ใส่เสียงนะใส่ซาว ให้เสียงลงไปยังไง อืม อันนี้ตรงใส่ Effect ย่อยนะเราไม่สนนะเรามาดูวิธีใส่เสียงกันดีกว่า ใส่เสียง เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ขอตัดไปหาวิธีใส่เสียงก่อนนะ รู้สึกว่าจะลืม อ่า เนื่องจากผมไปดูมาแล้วนะใน CS3 เนี่ยนะ After Effects เนี่ย รู้สึกว่าผมจะหาวิธีใส่เสียงไม่เจอ นะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีใส่เสียงในอีกโปรแกรมหนึ่ง มันจะน่าจะรีมิกกันได้นะ แต่วิธีการ render คลิปที่เราทำเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย กด Ctrl บวก M Ctrl M กดพร้อมกันนะ มาดิ Ctrl M อ่ะ กดแล้ว กดยังวะ Ctrl M Ctrl M กดแล้วนะ จากนั้นไปที่ข้างล่างอ่ะ มันเขียนว่า render กด render เลย นะ ยังไม่ได้ ก็ Ctrl M อ๋อ Ctrl N หรือเปล่า ไม่ใช่ มันจะเซฟอ่ะ อันไหน Ctrl อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลืม ลืมอีกแล้ว ก็ Ctrl M นั่นแหละ ก็เสร็จแล้วนะ อืม นี่ Ctrl M อ่ะกด Ctrl M แล้ว render นะ จากนั้นเรารอ render แป๊บหนึ่ง อ่ะ render เสร็จละ มา render เสร็จแล้วมันเก็บไว้ที่ไหน หน้าจอที่ทำของเรานี่เอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น่ะ นี่ทำของเราเนี่ยเองนะ พอเราได้มาแล้ว เรามาเปิด Camtasia ก่อน เดี๋ยว อ่า เราเปิด Camtasia ขึ้นมาครับ อ่า จากนั้นเราไปกดที่ Hampers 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 จากนั้นเราก็เลือก อ่า ไอ้เจ้านี่มา ปึ๊บ นี่คือ intro ที่เราทำเมื่อกี้ ลาก intro ลงมา ปึ๊บ ซูมเข้าไป ขนาดกี่วิ สิบสี่วิ ปรับขนาดจอให้มันเป็นแบบ YouTube นะฮะ ปรับเป็น YouTube มันจะได้เป็นแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช บี นะฮะ จากนั้นเราก็มาดูกันว่า โอเคไหม อ่า จะ อ่า อย่างที่จะเห็นนะว่ามันจะมีแบบอะไรออกมานิดหน่อยนะ ซึ่งเราต้องขยายอ่ะ กดแล้วขยายไป เพื่อไม่ให้มันมีข้อตินะ มันเดี๋ยวมันจะเป็นจุดสังเกต เนี่ย อย่างเงี้ยก็จะสวยเลย ปึ๊บ จากนั้นเสียง เราใส่เสียงเข้าไป ก็ใส่แบบปกตินะ เราต้องการท่อนไหนก็ใส่ไปอ่ะ ผมจะใส่เพลงนี้เข้าไป ปึ๊บ เอาภาพและเสียงออกด้วย เอาเสียง เอาภาพออก อ่ะ ผมก็จะมากัดระยะดูว่าตรงไหนเนี่ยเหมาะสำหรับ เนี่ยทำ intro
Heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart.
ซึ่งตรงนี้มันไม่น่าจะเหมาะมากอ่ะ ไม่เหมาะไม่เหมาะ เดี๋ยวผม
Watch it burn.
อ่าเอาท่อนนี้ดีกว่า
Tear me apart, tear me apart, watch it burn.
เดี๋ยว
All that's left is a window to my soul.
อ่ะ ผมว่าท่อนเนี้ยดีสุดละ เราก็มาลองใส่ดู อ่ะลอง
Come and get it.
นะ แล้วเราก็ตัดปุ๊บ แล้วมาดูกันว่าตอนตัดมันจะโอเคไหม ได้หมดไหม เนี่ย มันจะตื้อตื้อแล้วก็ดับไป อ่ะ แล้วก็ปรับตรงซาวปุ๊บ ขนาดปรับให้เสียงมันค่อยๆลดลงลดลง ใกล้จบ ได้ไม่ต้องมีแบบตำ เนี่ย อ่ะ มันได้ไม่ต้องมีตำหนินะว่า อยู่ดีเสียงก็หายไป เออ เราก็ค่อยเบา โอเค เนี่ย ก็เสร็จละ แล้วเราไปที่ Profile and Share ปรับเป็น Cam เอ่อ Concept ปรับเป็น M W M V เลือกที่บันทึก สปอยคลิปด้วย เอาดี บันทึกที่นี่เลย เสร็จ รอ รอนะในช่วงเวลาที่มันเป็นวิเนี่ย มันน่าจะไม่นานเท่าไหร่นะครับ นะระหว่างเราเราก็มาปิดโปรแกรมมัน ปิดโปรแกรม ปิดโปรแกรม เพื่อไม่ให้เครื่องแหลกนะ ไม่ต้องบันทึกก็ได้นะ เพราะเรา render เป็นคลิปละ แต่ถ้าเกิดอยากกลับมาแก้ไขก็บันทึกก็ได้นะครับ มันก็จะมาเป็นนี้ อ่ะ ใน ในคลิปแรกเนี่ย บางคนที่ดูแล้วเนี่ย อาจจะผมจะมาบอกเลยนะฮะ อาจจะงงว่าคุณคอมนี่ใช่คุณคอมแบบในรายการ Ghost Style Game หรือเปล่า ก็ใช่นะฮะ ตอนนี้ channel ของผมได้ถูกแฮ็ก ก็เลยเปลี่ยนชื่อรายการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ตอนนี้ channel เก่าถูกแฮ็ก ถูกเปลี่ยนรหัสผ่านทั้งหมดเลยนะ ก็ไม่สามารถไปลงคลิปที่ channel เก่าได้แล้ว ก็ใครที่ subscribe นะฮะ ที่ channel เก่าของผมนะฮะ ฝากมา subscribe ที่ channel นี้ด้วยนะฮะ ฝากกด sub ด้วยนะครับผม แล้วคลิปต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมาลงที่ channel นี้นะครับผม ซึ่ง channel นู้นเนี่ย ก็ใกล้จะถึง สองร้อย subscribe และ หนึ่งแสน วิว นะ ใกล้ถึง หนึ่งแสน วิวแล้ว แต่ถูกแฮ็กไปก่อนนะ ก็ ก็อยากจะบอกไอ้คนแฮ็กนะฮะ ไอ้คนที่มาแฮ็กนะฮะ ก็มึงต้องการอะไรจากสังคมฮะ จะแฮ็ก channel กูไปทำเพื่ออะไรอ่ะ โอเคครับ ไม่เป็นไร เราเริ่มต้นใหม่ได้ แฮ็กแฮ็กไป กูไม่ได้สมัครแบบใครมากด subscribe ใครมาดูอะไรเท่าไหร่ แล้วได้เงิน ไม่ได้สมัคร เพราะรู้แล้วว่าเราทำได้ช่วยมากนะฮะ เราก็เลยตั้งรายการใหม่มาเป็น SuiSuiGamerTV นะฮะ แหม รายการที่จะพาคุณช่วยๆนะฮะ แต่น่าจะ อันนี้น่าจะไม่ช่วยมั้ง render คลิปไปด้วยเนี่ยอ่า ตอนนี้เสร็จละ เรามาดูกันว่าแบบเสร็จเสร็จเนี่ยเป็นยังไง อ่ะ ไปดูเลยครับ ไปดูดิ
Come and get it.
อ่า เสียงก็จะหายไปอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ เราก็ได้ทำสอนวิธีการในการ เอ่อ ในการ ในการ เอ่อ ตัดต่อ intro และลงเสียงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งใครรู้วิธีการใส่เสียงใน CS สาม ก็คอมเมนต์ข้างล่างนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกด sub อยากให้คนอื่นได้รับรู้เหมือนเรากดแชร์นะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ต้องขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะฮะ สวัสดีครับผม ยู